สบายดียามเช้าเด้อจ้าพี่น้อง แม่น้อยก็ยังอยู่เฮือนแม่เฒ่าเด้อจ้า แม่น้อยก็สิเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้ยายกินแล้ว แล้วก็สิเข้าสวรรค์อีกเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็เอาอันนี้แน่เด้อ ยอดหมากกระถินพร้อมเด้อวัดเด้อ โอ้ กินกับนี่ สิเฮ็ดป่นกบ แล้วก็สิลวกผัก นึ่งมะกอกมะเขือพี่น้อง อันนี้นี่ เด็ดผักริมฮั้ว ผักตำลึงจ้าพี่น้อง ใบมันอ่อนได้นี่ใด ใบมันอ่อนดีหรือวัดเอ้ย ให้อ้ายเด็ดให้แน่ เอามานึ่งกิน นึ่งกินกับป่นกบพี่น้อง เพิ่นอยากกินป่นกบแม่เฒ่านะ เฮาก็สิเฮ็ดป่นกบให้เพิ่นกินมื้อนี้ฮะ อ่ะ พุ่น ผักพุ่น ยอดมันเลย เออ เด้ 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 สองยอด สามยอดอยู่ในหัวเด้วัด อันเด้ เด้ เด้ จิ้มๆ อยู่ในหัว เออ หมากกระถินนำ ยอดหมากกระถินอ่อน ผักตำลึงริมฮั้ว เอาหม้อออกมา เอามะขามออกมาเลยทองเด้อ น้องทองกับแม่น้อยเลยแหละ อยู่พี้นะ โก้ย มดแดงครับ นี่เลยยอดมันนี่ ยอดริมฮั้วนี่แหละพี่น้องเอ้ย พอได้กินผักริมฮั้วนะ เอาได้หมากกระถินอ่อนนะ อะโก้ย มีผักสะไลอีกวัด อะโก้ย แซ่บแล้วเลยนะ ขมๆ จะน้อยหนึ่ง เนาะทอง เออ ผักสะไล ผักริมฮั้ว นี่เด้ เห็นผักสะไลอยู่ในนี่ เบิ่งเด้อสิ เอามาเก็บผักสะไล นี่ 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 ผักสะไลวัด ของแซ่บเลยล่ะนี่ โอ้ย นี่ผัก นี่เด้ ยอดนี่ เออ เนาะ เอามา ติโตพี่น้องนี่ ได้หลายเติบนี่ หมากกระถินอ่อนเด้อ ผักหมบ่เกิดเนาะ ไอ้หวันเด็ดเอาเนาะ ผักหมเนาะ เราเด็ดเอาแล้วมันแก่หมดแหละ สิล้างนึ่งใส่กันนี่ แล้วก็เอายอดหมากกระถิน ผักริมฮั้วเฮาหลายอยู่พี่น้องเอ้ยเด้ ยอดผักตำลึงหมากกระถิน พี่น้อง ผักสะไลพี่น้องนี่ ผักสะไลก็เอาเด้อ นึ่งใส่กัน ลวกใส่กัน โอ้ย หมากกระถินอ่อนนี่ ยอดผักตำลึง ตำลึงนะพี่น้องก็อยู่แถวนี้นะ มีหลายผักได้
สบายดีจ้าป้าลุง
มานำแม่น้อยได้น้องทองกับพี่น้อง นี่ ข่าอ่อน ผักกะหล่ำนึ่ง กะสิป่นกบให้แม่เฒ่าพี่น้อง อาหารธรรมชาติ เสียบมะเขือดิบเด้อ หอมบัว เหลืออยู่ว่าหอมบัวก็หลาย ผานใส่หัวข่า บ่ผานทางนั้น เออ ทางนั้นล่ะ เอา เฮ็ดของกินของอยากก่อนพี่น้อง ผักริมฮั้วเฮาเต็มเลยนี่ นี่ สิลวกกิน นึ่งกิน นึ่งมะเขืออยู่ สุกแล้วบ่ผักเฮานี่เบิ่งก่อนเนาะพี่น้อง ปาเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สุกแล้ว
นึ่งผักเรียบร้อย ต้มกบ มันหมากเผ็ดกะจีเรียบร้อย หม้อต้มกบ
มันพดโกนี่คักๆ
เอาไปมันพดอีกกว่านี้ก็ยันบ่สุกเนาะ แต่มันยังแข็งอยู่
บ่กล้ากินได้เว้ย แต่มันยังแข็งพี่น้องเอ้ย นี่ เบิ่ง
นี่แม่น้อยก็สิตำหมากเผ็ดถ่าบัดนี้
ป้าผักเฮาพี่
ผักเฮาเป็นตาแซ่บ ผักตำลิงบ่นะ
ผักอันนี้หัวมันแซ่บนะ แซ่บขนาดเลย
แม่น้อยก็สิตำก่อน สุกเรียบร้อย แม่น้อยก็สิป่นเลยเด้อจ้า
ป่นเลยพี่น้องเอ้ย สุกแล้ว
ป่นสู่แม่เฒ่ากิน ป่นกบ แม่น้อยซื้อมามื้อนั้นเนาะ
บ่ได้กินหยังยากดอก
ซี้นเพิ่นก็กินบ่ได้เนาะ แม่เฒ่าก็กินบ่ได้ ทั้งส่ง
กินได้แต่กบแต่เขียด
ปลายังกินได้อยู่เนาะ ปลาแห้งนี่บ่ปิ้งให้แม่เฒ่า
เออ เอามาค้างไว้ไป เด้อพี่น้อง ป่นกบ แม่เฒ่ากินข้าวเจ้ากับผักริมฮั้วเฮา ผักตำลิง ลวกมะขอกมะเขือได้แม่ แม่เฒ่าเพิ่นกินข้าวแล้วก็เพิ่นก็สิได้อาบน้ำอาบใน แม่น้อยก็สิได้เข้าสวรรค์พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ไคแน่แหละอาการนั่น มีเอฟซีเพิ่นถามมาว่ายายคือบ่อยู่นำลูกเลยซะ เฮาจั่งบ่ได้เที่ยวไปเที่ยวมา เพิ่นว่าลาวก็ห่วงนี่แหละเนาะแม่เนาะ ห่วงในเฮือนในซาน ห่วงลูกชายลาวนี่แหละพี่น้องเอ้ย เฮือนซานบ้านช่องบ่มีคนอยู่ เพิ่นก็ อันนี้ก็เฮือนหลักเฮือนเค้า เพิ่นสิหนีจากเฮือนหลักเฮือนเค้าก็บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย เพิ่นไปบ่ได้ เพิ่นบ่ไปเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นเฮาบ่อยากให้เอาแม่ไปอยู่นำเด้อ เพิ่นบ่ไป เพิ่นเป็นห่วงฮ้านโฮงเพิ่น ฮ้านขายเครื่อง อีกอย่างหนึ่งก็เป็นห่วงลุงวัด ลุงวัดก็อยู่นี่คนเดียวกับน้ำหวานเนาะแม่เนาะ บ่มีไผบัดนี้หั้นนะ คันก็อยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่เป็นหยังดอก เฮาก็เที่ยวเอา ผัดกันเอา นางมวยเพิ่นก็อยู่สวรรค์นี่ อย่างหนึ่งเพิ่นก็ไปมายาก น้ำมันรถ น้ำมันรางพี่น้องเอ้ย เรื่องของเรื่องนะ แซ่บบ่แม่ เนาะ เออ แนวนี้แหละแซ่บนะ กินแม่ผักมีซีซอนี่ นี่ นี่ ยอดมะกะทิน หน่อไม้ต้ม ผักตำลิงนี่กิน กิน นี่ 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 มีผักขมนำนั่น ผักสะไลเฮาก็นึ่งใส่กันเลยนั่น มาทอง มากินข้าวนำแม่เฒ่าทอง สุกแล้วนะทอง เออ เอามากิน เอามากินเฮาฮะ กินข้าวกินน้ำนำลาวก่อนพี่น้อง นางทองก็มากินข้าวเลยพี่น้อง อ่อมหวายกับพะโล้เฮาซื้อมานำ แม่เฒ่าเพิ่นลุยใส่แต่นั่นแหละ ต้นกบแล้วเนาะทอง แซ่บ อาหารลาวๆ เฮาพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย กินทองเอ้ย มะเขือให้ยายเด้อทองเด้อ มะเขือกับอันหนึ่งก็เป็นหมากเป็นหมากเนาะแม่เนาะ ข้าวเหลือหลายเด้อ ข้าวเด้อ เอาอีกเด้อ แซ่บบ่ทอง เกียมโลดกบนำเราก็ เออ ละ เดี๋ยวเฮากินข้าวกินน้ำแล้วเฮาก็สิเมือเด้อพี่น้องเด้อ เมือเฮือน เอาน้ำเย็นแล้วก็อันยาแฮงซาวน่ะเหลือบ่แม่เฒ่าน่ะ ฮะ คือบ่เห็นมีนะยาแฮงซาว
จักแม่
ยาความดันบ่มีนะ กินข้าวก่อนนะ เอาเงินน่ะไปซื้อแผงหนึ่ง เอาเป็นหน่วยรถทอง เออ วางฉะนั้น เออ กินโลดเอา อุ่นไวโพด มันยังบ่ทันฮ้อนซ้ำ
บ่ไว้ เอาไว้ให้มันมา
เรียบร้อยแล้ว ผักมีซีโซ่ครบแล้ว อันนั้นเห็นเขาขายเลยซื้อไว้เด้อกบฮะ ถือขังไว้โลด ค้างปลาไว้ให้เพิ่นแม่เฒ่า เออ วางก่อนทอง ตักข้าวอีกเห็นบ่ เอาหลายๆ โลดให้เรานะ เรากินแซ่บเด้บัดนี้ เริ่มแซ่บแล้วเนาะแม่เนาะ เริ่มสิไคแน่แหละ เดี๋ยวก็ย่างได้ ย่างได้ก็โอเค พอแล้วทองเอ้ย เออ ให้แม่เฒ่ากินบัดนี้ นั่งกินข้าวเจ้ากะ นั่นแหละค่อยให้นางทองเรามาอยู่นำแม่เฒ่า แม่เฒ่าพอได้มีคนซอยเนาะ ย้ายโรงเรียนมาอยู่นี่ก็มอๆ เนาะ ย่างแวบไปโลดเนาะทองสบายแฮะ โอ้ย นี่อยู่นำแม่เฒ่าทองเอ้ย เราบ่มีไผได้ซะ หากคือสิยากนะ เออ บ่ได้ เราสินับไว้ดอก
เอาไว้ ข้อยสิเอาไว้มันนะ เออ ข้อยสินับไปแล้ว
เรานับก่อน ไปแม่ไปกินข้าวแม่เด็กครับ
ป้าตุ้ยเอิ้นกินน้ำเด้อ
ใบซาวเนาะ อีตาอันน่ะเนาะ ลุงบางใดเนาะ ข่อยทอนเราเด้อ เออ น่ะ ข่อยทอน 18 ได้ให้เรา
เออ
พอบ่ท้องข้าวนั่น เอาอีกเด้อ คันบ่พอเด้อ กินโลด กินข้าวแล้วก่อน แล้วก็เมืออาบน้ำอาบใน เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนของ ไปโฮงฮ่ำโฮงเฮียนพี่น้องเอ้ย ก็ยังบ่มีฮอดข้าวหม่าเด้นะท้องเอ้ย เมือแล้วก็สิแวะซื้อเลยเนาะ แวะซื้อข้าวหม่าเลย เมือเฮือนแล้วก็ นางนัดอยู่เฮือน นัดก็เป็นไข้หวัดพี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนกะ ทางนี้เขาเจ้าขายของกินหลายๆ เนาะ เขาขี่กันกายไปกายมาเนาะแม่เนาะ หาบกายก็บ่อึดได้ทางนี้นะ ไอ้เลิน เอาคลิปนี้เฮาก็สิลาก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เข้ามารับชมช่องแม่น้อย แฟมมีลี้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง